ในการเลือกไพ่ให้คุณ เป็นการทำนายของสัปดาห์หน้าวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มิถุนายนค่ะ เอาละค่ะ วันพุธออกมาแล้ว เรามาดูกันนะคะ คนเกิดวันพุธหน้าที่การงานของคุณนะคะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่7ไม้เท้าค่ะ สัปดาห์หน้าสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย คุณจะเจอกับสภาวะของการได้รับผิดชอบงาน ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย เครียด แต่การงานที่คุณได้รับนั้นน่ะ มันจะนำพาให้คุณไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้น กรณีเป็น รับราชการนะคะ หรือเป็นลูกจ้าง ลูกน้อง ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เหนื่อยแน่นอนนะคะ จะได้รับภาระอะไรมาสักอย่างหนึ่ง และเป็นภาระเป็นโครงการต่อเนื่องด้วยนะคะ จะต้องใช้เวลาในการทำให้โครงการเหล่านี้ประสบความสำเร็จ ถือได้ว่าสัปดาห์หน้าการงานของคนวันพุธเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่อย่าเครียดนะคะ ห้ามเครียดโดยเด็ดขาด ให้ท่องไว้ว่ามีงานทำในยุคนี้ดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ ไพ่ต่อไปนะคะ ไพ่การเงินค่ะ งานดีเงินมันก็น่าจะดีด้วย เรามาลุ้นกัน คนวันพุธคะ สัปดาห์หน้าระวังนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัว และก็ต้องรู้จักประหยัดทรัพย์ เพราะว่าการเงินของคนวันพุธในสัปดาห์หน้า ไม่ค่อย เคลื่อนไหวค่ะ ดูจากภาพนะคะ ถือว่าต้องประหยัดรัดเข็มขัดค่ะ พยายามอย่าเอฟของในเฟซในไลน์นะคะ มันจะทำให้คุณชักไม่ถึงสิ้นเดือน เดี๋ยวพอถึงสิ้นเดือนจะมาบอกว่า โอ้โห รู้งี้ไม่น่าเลยนะคะ เพราะนั้นให้ระมัดระวังการใช้เงินสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ เรียกว่าเงินฝืดนะคะ มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอ้โห ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธนะคะ 10 เหรียญค่ะ มันแปลได้ว่าอะไร มันแปลได้ว่านะคะ ถ้าเป็นคนโสด เป็นคนโสดนะคะ หรือเป็นคนที่กำลังมองหาความรักดีๆ คนที่เข้าจะมาพูดคุยกับคุณในช่วงเวลานี้ จะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ และก็เป็นคนสายเปย์บุญทุ่ม แต่ช้าก่อนค่ะ ของแบบนี้ต้องดูกันนานๆนะคะ เพราะยุคนี้มิจฉาชีพก็เยอะ แล้วส่วนใหญ่มักจะเอาเงินมาล่อตาล่อใจเรา อย่าได้ชะล่าใจไป เพราะไพ่ใบนี้มันคือเงินที่ลอยอยู่ในอากาศ มันอาจจะมาทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห เราโชคดีจัง ได้หนุ่มสายเปย์มา แต่จริงๆแล้วเปย์จริงหรือเปล่าดูกันยาวๆนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ ไพ่10เหรียญบ่งบอกว่า คนวันพุธอาจจะเงินฝืด แต่สามารถหยิบยืมเงินในกระเป๋าของคู่ครองของคุณได้ค่ะ ไม่ขัดนะคะ โอเคอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไว้วางใจได้ว่า <laughs> การงานเครียดการเงิน ถ้าใครมีคู่ก็ยังพอมีให้ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่อย่างนี้ก็ประหยัดไปสักหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ